สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ LUX carry เหมาะกับการเล่นถ้าต้นเกมเราได้ของ AP เยอะ รวมทั้ง mana อันนี้คือการอัพเวลแบบพื้นฐาน จะมีลิงก์การสอนอยู่ข้างล่าง ต่อไป อันนี้คือตัวอย่างการจัดทีม 6 อาคม บวกได้ 2 ผู้ทรงภูมิ ตัวผู้ทรงภูมิเนี่ยจะช่วยเพิ่มมานาให้ทุก 2 วิ อันนี้คือตัวอย่างแบบแรกก็คือแต่ยืนด้านซ้าย อันนี้คือแบบเดียวกัน แต่ว่ายืนด้านขวาให้ดู ที่เราเอาซิกไว้ตรงนี้เพื่อที่ว่าจะได้ล่อตัว skill หรือว่าอย่างเช่นทีมจินถ้าเขาหลบลักเราไปอยู่ทางขวา ก็จะได้ล่อให้เขายิงมาทางนี้ก่อน แต่ว่าตรงแบบนี้เราก็สามารถวางล่อไว้ได้เหมือนกัน ถ้าเรามั่นใจว่าจะไม่เจอพวกทีม assassin หรือตัวอะไรที่มันกระโดดมาได้ อันนี้คือผมยกตัวอย่างการปิดรูไว้เฉยๆ เพราะถ้าเราเจอ assassin มันจะกระโดดมาหาลักตรงนี้ได้ แต่ถ้าว่ามั่นใจไม่มีอะไรก็เอา ซิกไปล่อ skill ไว้เหมือนเดิม นี่คือทอมท้ายเกมแล้วใส่ตัวพวก 5 บาท แต่ว่าไอ้ตรงนี้คือตัวอย่างของทีมก่อนที่เราจะได้ตัว 5 บาท เป็นต้นเกมอยู่ที่เราจะค่อยๆใส่มา ผู้ทรงภูมิยังไม่มียูมิ แล้วก็ใส่เป็นเฮอร์เมนิงเจอร์มาก่อน เพื่อเข้ากันกับ 3 ตัวนี้ทั้งซิก เวก เฮอร์เมนิงเจอร์ แล้วก็ได้ตังค์เสกเงินฟรีๆ อันนี้คือตัวอย่าง ต่อไป อันนี้คือตัวอย่างของทีม 3 2 แสง อันนี้พยายามเล่นเฉพาะเมื่อเรามั่นใจว่า ถ้าเราเจอพวก unit ทาริกต้นเกม เราก็ลองเอาลงไปในสนามก่อน แล้วค่อยเอากลับขึ้นมา เราลงไปเพื่อจะดูว่าแสงมันอยู่ตรงไหน จะได้วางแผนถูกว่าเราจะเล่นไปทางคอมนี้ไหม เพราะว่าแสงพยายามให้อยู่ในแถวหลังสุด ช่องที่ 3 ก็ยังได้อยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ดีมากเท่าไหร่ ไม่ปลอดภัยเท่าหลังสุด เพราะอย่างที่เห็นว่าเราจะมีตัวปกป้องเขาน้อย แล้วก็ถ้าอยู่ริมในสุดก็จะเสี่ยงกับการโดนบิดดึง นอกจากว่าเราจะมีไอเทมแถบคอลป้องกัน skill แต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างพื้นฐาน กาลิโอถ้ายังไม่มีของเราเอาลงมาช่องหนึ่งก็ได้ ถ้าแบบว่ายังดาวเดียวอยู่ ถ้า2ดาวอยู่เขาก็พอโอเคอยู่ ถ้า2ดาวแล้วก็เห็นเขาตั้งตายบ่อยก่อนได้ออก skill ก็เอายูมิไปเกาะให้ barrier เขาก่อนก็ได้ แทนที่จะไปเกาะไว้ ต่อมาตัวอย่างทีมอาคม 4 คม 4 ผู้ทรงภูมิ ถ้าเราก็ใช้ตัวไปตามสถานการณ์ว่าได้ตัวอะไรมา จะได้ประหยัดเงิน อย่าไปมัวโลหาแต่ตัว ตามต้นฉบับสูตรบอก อันนี้ก็คือโอ้ถ้าได้มาเป็นผู้ทรงภูมิออกมาก่อนอย่างนี้เราก็ใช้ไปก็ได้ มันก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า อาจจะเบาลงแต่ว่าเราก็ได้มานาเยอะขึ้น ไล่ skill ได้บ่อยขึ้น ต่อไป อันนี้ตัวอย่างทีมต้นเกมที่เราใช้ถือของ unit ที่เราใช้ถือของ อันนี้ก็คือตัวอย่างเป็นแบบนี้ โอเค ต่อไป อันนี้ Augment ถ้าใส่ สไตล์ item แบบผมเนี่ย เราจะไม่ใส่กันเบส เพราะงั้น มันจะแรงแต่ว่าจะขาดการ heal ที่ผมชอบใช้ก็จะมีพวก Tail of the Hunt แบบนี้ ที่ช่วยในการ heal ได้ทุกครั้งได้ค่า บางครั้งเราจะชอบเหลือแบบ unit กันคน2คน แล้วก็จะเป็น LUX ที่พยายามสู้อยู่ ถ้าเรามี heal อย่างนี้ เราก็จะสามารถฆ่าต่อเนื่องได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก่อนที่ศัตรูที่มันเดินมาถึงตัวเราจะฆ่าเราได้ ไม่งั้นเราก็จะโดนอัดจนตายก่อนที่จะฆ่าได้ทุกคน ส่วน ตัว Runic Shield เนี่ย คือถ้าเห็นปุ๊บหยิบมาเลยต้องหยิบมาเลย มันจะให้ barrier ที่แบบเยอะมากๆ ให้ barrier ตามค่าพลัง AP ของเราCelestial Blessing นี่ก็ดูดเลือดเหมือนกัน ไม่มีอะไร หุ่น dummy ช่วยถ่วงเวลา เพราะเราจะมีแท้งเป็นแค่เวกตัวเดียว มันก็ช่วยเวกได้เยอะ หรือว่าจะช่วยล่อ skill ก็ได้ ช่วยป้องกัน assassin ก็ได้ วางซ้อนๆ สัญลักษณ์ อาคมอันนี้ก็ ถ้าเราสามารถทำ8ได้ก็ทำ8อาคม หรือว่าเราจะสามารถแบบว่าลด damage ลง แต่ว่าใส่ตัวผู้ทรงภูมิได้มากขึ้นก็ได้ skill ได้บ่อยขึ้น เป็นตัวที่ผมชอบมาก ตัวนี้ อาคานิโซ ต่อมาเปรียบเทียบ item เจ้าอื่นๆเขาจะแนะนำแบบ B แต่ว่าส่วนตัวผมจะชอบแบบ A มากกว่า คือถ้ามันติดคีย์ขึ้นมามันแรงที่สุด แล้วก็ ถ้าเจอศัตรูที่ใส่เกราะกันคีย์เนี่ย ซึ่งจะมีบ่อย เราจะยังพอมี damage ได้บ้าง เพราะเราจะเท่ากับมีของ AP หมวกแม่มดกับชิ้นส่วนของมือทอง เอ้ย ของมือชมพูอันนี้ แต่ว่าถ้าเราไปเจอกันคีย์แล้วเราออกแบบนี้มาปุ๊บ กลายเป็นเรามีดาบ มีมานา มีพลังเวทอันหนึ่ง มันก็จะเบาลง แต่ข้อดีมันก็คือยิงติดคีย์แล้วมันชัวร์ตลอด ถ้าทีมอีกฝ่ายมีตัวแต่เปาะๆแน่ๆแบบนี้ก็แบบ B ก็สามารถแบบฆ่าได้ต่อเนื่องได้แบบชัวร์ๆดีเหมือนกันนะ โอเคก็หมดแล้วสำหรับคนนี้ต่อไปก็จะเป็นพวกตัวอย่าง replay ที่ผมใช้จริงให้ดู มีอะไรก็มาสอบถามนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า <laughs> มันจะเกลียดกันไหมเนี่ย แล้วก็โชจินใช่ไหม โชจินหรือ buff damage ไปกันหนึ่งวะ เดี๋ยวดูก่อนดูการใช้ mana ของมัน ถ้ามันไม่ต้องการ mana มากผมว่า เพราะมันมี buff ไอ้นี้แล้ว ไม่ต้องโชจินหรอกว่าอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ต้องโชจินหรอก ยิงขนาดนี้ ไอ้นี่ดีกว่า แรงขึ้นด้วย อันนี้เลือด แทงดีกว่าอะ มาขายฝันนะเดียวใช่ ดูดิ
By your command.
ผม เอาไงดีวะขายระหว่าง ขายเวก หาเซราฟีน ขายเวกเดียว
By your command.
<laughs> ผมเชื่อมั่นว่าเซราฟีนต้องมาดีวะ ปักเอ้ย เชี่ยแม่งหลอกอีกอะ หลอกเหมือนผีเลย เวทแล้วไง โอ้อยู่นี่ <laughs> มันหลอกอ่ะ ไม่เป็นไร ดูกันเราอาจจะรอดก็ได้ บุ๊บเอ้ยโยเนะเอ้ยโยโยเนะยังอยู่ เอ้ยยิงอะไรวะน่ะยิงให้มันดีๆหน่อยดิ เอ้ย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  <laughs> โอเคโอเคไอ้ยะ <laughs> มันดัก ทันปะวะ ไอ้เซราฟีนเซราฟีนเซราฟีน อุ้ยเซราฟีนฮิวลูก เซราฟีนสี่คอร์ส เออ เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะ มึงมายืนอะไรกันตรงนี้เนี่ย ตายซะ By the light <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ ไอ้ฆ่ามัน หิวโอ้โหเลือดเยอะอยู่นะชนะแล้วโอเค <laughs> โอเคชนะอยู่